มาอำเภอนาดูนจะต้องแวะที่พระบรมธาตุนาดูนครับผม ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจทาง บ้านเฮาครับผม มาเที่ยวมาแวะกันครับผม กราบนมัสการครับผม ร่มรื่นสวยงามมากครับผม พี่น้องครับผม ใครแวะผ่านมาอย่าลืมเป็นอันขาดนะครับเด้อ ธาตุบ้านเฮาครับผม มา อำเภอนาดูนจะต้องแวะมาที่ พระบรมธาตุนาดูนครับผม พุทธมณฑลอีสานนะครับผม ครับ สิ่งสักการะของ เขตอีสานบ้านเฮาครับผมพระธาตุนาดูนนั่นเองครับสวยงามครับผมสวยงามมากเลย องค์พระธาตุก็ตักงานครับ จังใดไผ แวะผ่านมาทางนี้ก็ เรียนเชิญนะครับเด้อพระธาตุบ้านเฮาครับผม ศูนย์รวมจิตใจของ ทางอีสานบ้านเฮาทางสารคามเนาะ อำเภอนาดูนครับผม ครับผม สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ ตอนนี้นายฮ้อยเผือกมาอยู่ที่อำเภอนาดูนครับผม มาครับยายนุ่งคือเก่าละครับผม
สวัสดีจ้า
ไปไสมาไสไปน้ำกันละครับผม
จ้า
ครับผมอาเซียนวิถีบ้านๆครับผม
จ้า
วันนี้มาไก่จักหน่อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดตะลี่เพิ่นเนาะครับผมอีกสักครู่ตอนนี้ประมาณตี 5ครับผมครับแป๊บนึงครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ มาตลาดตอนเช้าจักหน่อยครับผมตลาดเช้าครับผม นี่แหละครับตลาดนาดูนครับผมอำเภอนาดูนมาถึงตลาดต้องกินกาแฟครับแบบบ้านๆเฮาครับผม
กาแฟก่อน <laughs> ก่อนถึงย่างตลาด
เจอของแปลกแล้วครับมาตลาดนาดูนบ้านเฮา อันนี้ที่ครับผม ว้าว อันนี้โลจักบาทครับผม ปลากลายปลากายเพิ่นว่า บ้านเฮาเอิ้นปลาจังก่อนเหรอ ปลาตองกายครับปลาตองบ้านเฮาปลาตอง มาบ้านเฮา
เนื้อคือกัน
มาบ้านเนื้อก็จะต้อง
เหมือนเดิม โอ้
มาเอาเนื้อลาบครับ
ยเนื้อแดงแต่ว่างามงาม
เนื้อมันงามครับผม
จ้ะ
ดินก็มีได้ครับผม มาตลาด เลือกเอาคุณแม่
โอ้30 กีบเป็นตะจุแซ่บแท้เนาะ เบิ่งพี่น้อง จ้ะ ชดๆทั้งนั้น <laughs> นี่แหละ
ตับก็งามตับก็งาม
จุจ้ะจุจ้ะ
ไปออกไป
ไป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 
พักครับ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 คุณแม่ กลับมาบ้านเฮาก็ต้องกินเนื้อบ้านเฮาจังไดครับผม มาบ้านเฮามันต้องลาบครับผม
มื้อนี้มีแต่สายโหดแบบอันแขวบ่ดีจักหน่อยก็เลยอยากกิน
ลาบเหนียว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 ร้อยเลือดครับผม
ลาบว่าซั่นว่าจ้ะ <laughs> ลาบเหนียวลาบเหนียวมันสิไล่เลือด
แคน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 
เออจังซั่นก็แม่นอยู่ นี่จ้ะ
มึงเนื้อบ้านเฮาครับผมสี
งา
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
มงามเบิ่ง30 กีบแม่สดๆแม่
เนี่ย
สุดยอดเลย
เครื่องใน
จ้ะ
ไปเห็นอยู่เขียงมาแล้วไปนี่จัดการเร็วๆเร็วๆหิวข้าวหิวข้าวครับผ
สวัสดีจ้า
มสวัสดีครับนี่คุณ
สวัสดี
อัน
ป้าครับ
ค่ะ
มื้อนี้ป้ากำนันมากินข้าวน้ำมื้อนี้จ้า
ครับ
มาบ้านสารคาม
เป็นอดีตกำนันเนี่ยท่องแถวอำเภอนาดูนบ้านไผ่ครับผมบ้านไผ่บ้านลิ้นฟ้าครับผมจากบ้านแล้วครับผมเมื่อนี้มากินข้าวครับเป็นแขกรับเชิญครับเป็นแขกผู้มีเกียรติ
จ้า จ้า พอดี
ได้ยิน
ยายนุ่งกับนายห้อยตื่นแตะเช้าไปย่างตลาดเนาะแล้วก็ไปไหว้พระธาตุน้ำจ้าแต่เช้าๆตะกอนหมู่เลยมื้อนี้
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ดินแดน
อืม
ก็เลยได้เนื้อมา
พุทธมณฑลอีสานครับผมใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวอำเภอนาดูนบ้านเฮานะครับผมแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม
จ้า มาฮอดบ้านบ่ได้กินก้อยมันก็คือบ่ฮอดบ้านจ้ะ
กัน
แต่ที่สำคัญคือ
ก้อยกันเนื้องัวเป็นตาแซ่บแต่แซ่บ
พวน
เออ
แม่กำนัน
เห็นมาแล้วก็คิดอยากบ่เศร้า
เออ
ก็เลยมานั่งอยู่กับน้อง
จ้า
ครับผม
เพิ่นมาบ้านก็เลยมาได้กินข้าวนำกันโอ้จะแม่นแซ่บ
จ้า มามามาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ามา
เดี๋ยว
พ่อเพิ่น
คุณแม่กับท่าน
อืม
ต้องบอกทั้งบ้านว่าบ้านเฮามีแหล่งท่องเที่ยวคืออหยังครับผม
กับพระธาตุนาดูนเฮานี่ล่ะ
พุทธมณฑล
พระธาตุนาดูนถ้าอยากเบิ่งสัตว์หลายๆว่าซั่นไก่มาถึกวันที่5ถูกวันที่ 5ไปสนามหนองกรุงสนาม
อืม อืม
เสียท่งเพิ่น
เออ
โอ้ยงัวไปตั้งแต่ตัวงามๆ
จ้า
อันนี้เป็นสนาม
เออไทแขกก็หลาย
อัน อิหยังเขาเอิ้นสนาม
สนามไอ้
ขายงัวขายควาย
จ้า
แมน
ขายวัวขายควายโคกระบือ
โคกระบือโคกระบือ
จ้า
โคกระบือ
ครับผม
ของ
ซื้อเพิ่นเตรียมชื่อว่าไงก่อน
หยังล่ะ โคกระบือหนองกรุงกระต่าย
อ๋อโคกระบือน้องกุ้ง
น้องกรุงกระต่ายเนาะ
จังหวัด
กระต่าย
ใครต้องการแลก
มหาสารคาม
จ้า
เปลี่ยนสินค้าเกี่ยวกับงัวกับควายเนาะ
แมนเชียวกับงัวกับควายแต่มีก็เอามาสนามเด้อ
โอ
จ้า
แล้วก็บัด้นี้กันอยากกินของแซ่บๆก็ไปนะหาในห้อยเพิ่นนี่ล่ะจะมันแซ่บคัก
อ๋อ
เอา
ขอบคุณค่ะ
แซ่บคักแซ่บ
ครับ
มามามาจ้ามา
แน่แซ่
เอาขอบ
แซ่บๆมื้อนี้
บแซ่บ
กินข้าวกินข้าวครับผมกิน
โอ้แซ่บ มา
ได้มีโอกาสได้กิน
ข้าวบาน
อัน
น้ำกัน
จุ
อยากกินตับจังซี่แหม
มามามา ครับครับมาเอาขาย
จ้า
เออแม่นล่ะแม่ 13ตัว
ของไปพร้อม
มามื้อนี้แซ่บๆก็น่ะมื้อนี้
เอาตับเนาะตับเนาะตับเนาะ
ครับครับครับ
จ้า
ตับเนาะโอ้มันคือสิแซ่บแต่
บักกำนันจุตับเลยตัวหนึ่ง
โอ้แซ่บแซ่บ
นี่ผม
จะแพ้ด้วยมื้อนี้เฮา <laughs> สู่ปากกันนั่นได้หมดนี่ ปาดโดนๆมากินข้าวอยู่บ้านเฮา
จะแซ่บแต่ว่าเต้
หลับหัวมาแซ่บค่ะ
แม่ยายนางไปไหนก็บอกว่ากินข้าววะไม่อยากหลานเนาะ
ครับผม
เลี้ยงหลาน มื้อนี้อยู่บ้านมีงานจ้า เลยกินข้าว บ่พร้อมกัน
กินคนละ
จ้า
เทื่อ ปาดมากินไปแต่แซ่บแต่
ไปซอยงานซอยการ
นายฮ้อยเพิ่นก็ได้
ตัวโดนมาได้ป่ะ
โอ้บักพริกหน่วยเนี่ยป้าย่านขนาดว่ะ
บ้า
ป้าย่านว่าป้าย่านเผ็ดบ้านเถาะ มันละแซ่บเนาะ
โอ้ลำบอกหูวิงแล้ว
ผักบ้านห้องกรอบครับ
ผักบ้านเฮามีแต่ผักปลูกเองทั้งนั้น
ปลอดสารพิษครับผม
จ้า
ถั่วกับบักถั่วกับ มันหวานมันกรอบ
ไปเก็บมาจากสวนคนเลย
เสือกันนะ
เพื่อนเสียห้องไห้จะลำ
ครับผม
จ้าจุเสือห้องไห้ว่าท่าน
อันนี้น้ำแซ่บอ่ะ
เบิ้ลรวดแขวดีอยู่ ฮะ
เฮ็ดแซ่บกินก็กินเป็นตาแซ่บ
มา
คันผู้ใดบ่ว่าแซ่บก็เจ้าเสียจังไหนแล้วเนาะ
ต้องไปโรงพยาบาล
คันผู้ใดว่าบ่ว่าแซ่บนี่
ต้องไปโรงพยาบาลต้องไปหาหมอแล้ว
แม่น
ผิดปกติ
แซ่บอีหลีว่ะ
กันในบรรเลงก็ทราบอะไร
ทุกคนก็ขายเป็นเทนบ่ล่ะ
ครับผมขายครับ
ขายรับขายก้อย
ขายลาบขายก้อย
ทุกบ่ค่อยซ้ำ
บอกครับ
ทุกบ่ค่อยซ้ำ
เฮ็ดทุกอย่างที่ลูกค้าสั่งแต่ว่าอาหารพิเศษก็ลาบกับก้อยเฮาเนี่ยล่ะเพราะบ้านเฮามากินจังซี่ โอ้ผักหนอกบ้าน
บ่แซ่บก็อยู่บ่ได้แล้วปานนี้เนาะ ของกินดีปานนี้บ่แซ่บก็อยู่บ่ได้ละ แซ่บคักแซ่บแน่ จังได๋จังเฮ็ดแซ่บแท้ ไปเรียนสูตรนี่มาแต่ไส ผักนี่คือผักหยังคือใบใหญ่ใช่วะ
อันนี้ ขมกะลัง ขมกะลัง
ยามมันถึกน้ำมันเปื่อยบ่
บ่ครับ
บ่ถึกไฟถึกไอ้
ป้าตากแห้งไว้
แหม
ตากแห้งไว้แล้วใส่นี่เฮาไว้กินหมดปีใส่อ้อมนกอ้อมหนู
ออมนกออมหนู
อ้อมเนื้อ
ผมอำลำครับผมอำลำครับผม คุยก้อยเอากันครับ
เสียอุ้ยเพิ่นไปบุกเวียกหลายอัน อย่าบุกหลายเด้อลูกเด้อ ไปเบา
มันเป็นเสียแล้ว
ฮะ
มันเป็นเสียแล้ว
เพิ่นเป็นเสียแล้วเอาเสียก็เสียวะ ดีใจนำเป็นเสียนั่นแหละอย่าเป็น เจ้าเอง หยาบแต่มัก แต่ว่าขม
มันต้องปล่อยแห้งครับผม
ขมดี
พักมันตากแห้งไว้กรอบ
แต่สิเป็นยาสำเร็จนี่
ยา
แม่นบ่
ครับ
เป็นยาหวานยาเย็น
เป็นยาเดียว
ยาเย็น เป็นภูมิแพ้ เศร้า
อยู่น้ำดงน้ำปลาพวกเกียงพวกฟ้านมากิน เป็นยา คนเลยกินตามเขาเรียกว่าขมขมกำลัง
ผักกาดหินบ่
หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ
กินแล้วมีกำลัง
อันนี้เป็นยาแท้นี่
จ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายอยู่
กินแล้วมีกำลัง
เขานั่งเนี่ยแล้วกินข้าวเก่าอยู่เนาะ แล้วแต่ก็ไม่เป็นข้าวเก่าอีกแล้วยังกินไปเรื่อยๆก็เป็นข้าวเก่าหมดปีแล้วแม่นบ่
เป็นกันก่อน
โอ้ย ขมยาหนักเลย เป็นแต่เป็นยา
ผมกำลังดี
มีน้องแสบอย่างเดียว
นี่ถือว่าเป็นเกียรติครับผม แม่กำลังมากินน้ำครับผม
ผักชีเนาะ
โดนโมน้องโมนุ่งก็จังขึ้นมาบ้านยากไปยากมัน
ยาก
หาสิเวลากินข้าวน้ำกันกับบ่มี
จ้า
มื้อนี้ดีใจย่างคัก แต่ว่ากินข้าวกับน้องกับนุ่ง แต่กินอาหารแซ่บกันนะคนกินอาหารสิได้ แนวมักไหม
แนวมักเดียว
แนวมักลาบนี่เราแนวมักอ่ะ ก็สั่นเดี๋ยวว่าไปใจได้กินลาบวัวบ่ติ
บ้านเฮาเขาจึงบอกกินลาบงัวขัวไก่แบบไปหาสู่กัน
ไปหากันหาไปกินลาบ
หวาน เก็บพอกำลัง โค้งๆเนี่ย
กินเป็นตาแซ่บแต่ค่ะ
พ่อ
ป้ากับนั่นจะกินข้าวหน่อยดิ แจ่วบ่ค่อยดี
จำมาอยู่
แต่ว่าแซ่บ แจ่วบ่ค่อยดีกินข้าวใหญ่บ่ได้ ยังล่ะ
เพื่ออะไร
พ่อใหญ่อ้วนมากินลาบงัวเด้อ
มาครับกินข้าวเด้อ
แซ่บแซ่บมา บ่เผ็ดติบ่ะ
บัวครับผม
เอาพริกหวานติ
ครับโอ้ยบ่หวานหรอกเด้อ อย่ามาเว้าเรื่องกั้นใจกินนะครับผมนี่ครับผม
บักพริกหวานติบ่ะ
ได้หอยเราก็กินไปแต่แซ่บ
มันก็กินเป็นแต่ฉุนได้เลย กันป้ากินน่ะสมัครได้ดินี่ มันแซ่บอยู่แต่มันเผ็ดบักพริกไหม
บ่
บักพริกนวลเดี๋ยวบ่กล้าเลย เข้ากันไป
แซ่บ
แต่บ่ขมเกาบีจำได้เต
แม่นครับ
โอ้ได้กินตับม่วงได้กินตับม่วง
ป้าตับ
เพิ่นตับหวาน
นี่ป้าตับอ่ะ
ตับหวานนี่หลีป่ะ
จ้า เอาไป
กิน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  โอ้กระปาดอะไรใหญ่จะลูก
เอาเลย
แม่ก็ใหญ่ป่ะ สูตรตายมันแซ่บ
อีกโดนอยู่แล้วโซสิได้มาจุสู้กิน
ไปมอบเงินมาหันบ่ทันกินข้าวกินน้อยหนึง
บ่
จะไปกินข้าวงานใจได้เนี่ย
มื้อนี้กินข้าวได้เสียงได้ฟังเสียงพระเทศน์พร้อม
เอาละครับผม แซ่บๆนัวๆน้ำกันครับมื้อนี้เป็นเกียรติหลายคุณแม่กำนันมากกินข้าวน้ำครับผม เป็นญาติผู้ใหญ่ครับอีกคนหนึ่งที่นับหน้าถือตากันในชุมชนบ้านเฮาคือทาง
เอาเอกจังหวัดสระเจ้า
ทางบ้านไทยครับผม ฝากด้วยครับเด้อขันมาทาง นาดูนกับ พุทธมณฑลอีสานครับผมพระธาตุนาดูนของเฮามาเที่ยวมากินมาหาของกินแซ่บๆแล้วกันครับผมแวะตลาด ตะลี่และหาของกินแบบบ้านๆเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ ก็อยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนครับอย่าลืมมาตรการรักษาความปลอดภัยเรื่องโควิดคอยกันครับฉีดยาปิดจมูกให้เรียบร้อยก่อนเดินทางไปไสมาไสก็ตามครับผมตามมาตรการของรัฐบาลครับผมสำหรับคลิปนี้กับพ่อทำเนียนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า